สวัสดีค่ะครอบครัวกับคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆต้มไข่นะคะ ค่ะต้มไข่ยังไงให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ไข่ที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกนะคะ ค่ะจะเป็นพวกเศษดินเศษขนไก่นะคะ ค่ะเมื่อเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็ พักไว้ให้แห้งนะคะ ค่ะถ้าเป็นไข่ที่เราซื้อมาไว้นานแล้วนะคะ เราเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ เราก็ควรเอามาพักไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเราค่อยเอามาต้มนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีต้มไข่กันเลยนะคะ ค่ะเราก็เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ค่ะเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแล้วก็คนให้เกลือละลาย เมื่อเกลือละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่ะเราก็จะทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ แบบนี้แล้วนะคะ เราจะ คนไข่ไปตามเข็มนาฬิกานะคะ ประมาณสัก5วินาทีนะคะ ค่ะเราคนไข่เพื่อให้ไข่แดงของไข่นะคะมาอยู่ตรงกลางนะคะ เราคนไปตามเข็มนาฬิกานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ คนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ทำแบบเดียวกันนะคะ เพื่อว่าไข่แดงจะได้มาอยู่ตรงกลาง ค่ะเราจะต้มไข่แบบนี้ประมาณ7นาทีนะคะ ไฟที่เราใช้ต้มไข่นะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่ะอันนี้ก็ครบเวลา7นาทีแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลย ค่ะเราก็จะตักไข่ขึ้นนอกน้ำเย็นนะคะ ค่ะการน็อกน้ำเย็นนะคะจะช่วยให้ไข่ปอกง่ายขึ้นนะคะ เมื่อไข่เราน็อกน้ำเย็นแล้วนะคะตอนนี้ก็ เย็นแล้วก็ปอกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาปอกกันเลยนะคะ ค่ะเรามาปอกไข่กันเลยดูซิว่าไข่แดงจะมาอยู่ตรงกลางไหม ค่ะการน็อกน้ำเย็นนะคะจะช่วยให้ไข่ปอกง่ายขึ้นนะคะ ค่ะเราก็จะตอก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 เอาไข่มา ทุบๆๆกันแบบนี้ให้หมดทุกไข่เลยนะคะ มันจะช่วยให้ไข่ปอกง่ายขึ้น ไอตัวที่ไม่แตก เลยไข่ปอกง่ายมากๆเลย ไข่ไก่นะคะถ้าเพื่อนๆได้ไข่ใหม่มานะคะก็เอาไปตากแดดไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ ไข่มันก็จะช่วยให้ปอกง่ายขึ้นถ้าเป็นไข่ใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นไข่เก่าแล้วก็ไม่ต้องตากแดดนะคะ เลยปอกง่ายขึ้น ค่ะอันนี้ได้แล้วนะคะเราปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองผ่าดูนะคะว่าไข่แดงจะอยู่ตรงกลางไหม มาตูมอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะวิธีต้มไข่ให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับครัวคุณวีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ